สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการกรองข่าวเล่าสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกากับสิบเจ็ดนาทีนะครับก็พบกับรายการนี้ทุกวันนะครับจันทร์วันอังคารถึงวันศุกร์
ค่ะ
นะต่อไปก็คงจะมีหลังปีใหม่คิดว่าจะมีวันจันทร์ด้วย
อืม
ก็วันนี้คุณลุงเพชรแซ่เบ้ผมสำราญรอดเพชรเช่นเคยนะครับสวัสดีน้องปูนา
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็คงจะการเมืองบ้านเราเป็นหลักนะครับเรื่องที่เป็นประเด็นหลัก แต่ก็จะแจมจะแถมนิดหน่อยนะ เรื่องการเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้มีความรอบรู้มากมายแต่ว่าก็
อืม
อาศัยการเรียบเรียงข่าวมา แล้วก็จับประเด็นไฮไลท์สำคัญให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมกันนะครับ
ค่ะ
ก็ประการอื่นก็คือ ต้องยกว่าเดือนนี้นะครับ
อืม
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอาเซียนของเรานะครับ อาเซียนมีสิบประเทศนะคุณปูนะ
ค่ะ
ในอาเซียนของเราก็จะเป็นเวทีการประชุมระหว่างประเทศสาม นัดสามเวทีใหญ่ๆตอนนี้ก็กำลังประชุมกันอยู่ที่พนมเปญ
ค่ะ
ประเทศกัมพูชา
ใช
ประชุมอาเซียนซัมมิตประชุมอาเซียนกับประเทศ
่
กลุ่มประเทศต่างๆมาหลายประเทศทีเดียวหลายมีทั้งทวิภาคีพหุภาคี แล้วก็อีกไม่กี่วันเสร็จจากพนมเปญก็จะย้ายเวทีไปที่บาหลีนะครับ
ค่ะ
ประชุมอะไร
ก็เป็นการประชุม จี ยี่สิบ
จี ยี่สิบ นั่นจะมี สำคัญยิ่งขึ้นนะครับเวทีใหญ่ๆขึ้น
อืม
แล้วก็
แล้ว
สิบสี่ถึงสิบเก้า นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็จะมาประเทศไทยแต่ว่าไฮไลท์อยู่วันที่
อืม
สิบแปดถึงสิบเก้า นั่นแหละครับมหาอำนาจ หลายประเทศ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจก็จะมากันนะครับสีจิ้นผิงมาแน่ นี่เมื่อวานกระทรวงเขายืนยัน
อืม ค่ะ
ไปดูลุงตู่นิดหนึ่งนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์นี่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ เมื่อวานก็มีภาพไปลงที่สนามบินนะคะ
คือ
แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างชื่นมื่นเลยทีเดียว แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีหลายสื่อนำเสนอภาพไปแล้วนะคะ ที่ทางด้านของ
ครับ
นายกรัฐมนตรีของไทยเรานะคะ ก็ไปพบกับทางด้านของฮุนเซนนะคะ ผู้นำของกัมพูชาก็มีการพบปะนะคะ เจอเจอกัน ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก่อนหน้านี้คือก็เคยเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ละครั้งที่เจอกันก็ชื่นมื่นเป็นอย่างดีสำหรับวันนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ช่วงเวลาประมาณสัก สิบโมงครึ่งโดยประมาณ ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้มีการเดินทางนะคะ ไปร่วมการเปิดประชุมค่ะสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ โดยในการประชุมครั้งนี้ทางด้านของบิ๊กตู่เองก็มีการเสนอนะคะ สองแนวทางที่อาเซียนค่ะ ควรจะดำเนินการไปพร้อมๆกับท่ามกลางสถานการณ์ความท้าทายต่างๆที่โลกกำลังเผชิญ ประการที่หนึ่งค่ะก็คือเสนอให้เสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลไกที่อาเซียนมีบทบาทนำโดยมีการดึงศักยภาพของแต่ละกรอบเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็การดำเนินการของแต่ละกรอบเนี่ยก็ให้มีการสอดประสานกันซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมความเป็นแกนกลางของอาเซียนแล้วก็สามารถรักษาคุณค่าทางยุทธศาสตร์ของโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมภูมิภาคที่มีอาเซียนเป็นแกนกลาง ส่วนประเด็นที่สองค่ะก็คือแนะนำให้กระชับความสัมพันธ์กับคู่เจรจาและก็หุ้นส่วนภายนอกอื่นๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นบนพื้นฐานของความไว้วางใจระหว่างกันความเคารพซึ่งกันและกันและก็ผลประโยชน์ร่วมกันโดยอาเซียนดำเนินความสัมพันธ์อย่างสมดุลเพื่อส่งเสริมเสถียรภาพและก็ความมั่นคงในภูมิภาคค่ะสำหรับสถานการณ์ในภูมิภาคและก็ระหว่างประเทศอาเซียนสามารถเป็นส่วนหนึ่งโดยใช้พลังของอาเซียนดึงฝ่ายต่างๆเนี่ยให้มาพบปะหารือกันซึ่งในช่วงหนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนการประชุม จี ยี่สิบ และไทยเองก็จะเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุม เอเปก ก็อยากจะให้ใช้โอกาสนี้เป็นเวทีสำหรับการปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ระหว่างฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วย อีกทั้งทางด้านของบิ๊กตู่ค่ะยังมีการแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ในเมียนมาด้วยนะคะโดยบอกว่าบทบาทของอาเซียนมีความสำคัญและก็จะเป็นอย่างยิ่งทุกคนเนี่ยต้องเห็นสันติภาพและก็เสถียรภาพในเมียนมาเพื่อประโยชน์ของประชาชนเมียนมาและก็ประชาคมอาเซียนซึ่งทุกฝ่ายควรจะทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมส่งไปถึงประชาชนเมียนมาที่เดือดร้อนไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดต่อกับเมียนมาก็พร้อมที่จะสนับสนุนและก็ร่วมมือกับอาเซียนและก็ประชาคมระหว่างประเทศในการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปสู่ประชาชนเมียนมาด้วยและในตอนท้ายทางด้านบิ๊กตู่ก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นนะคะยินดีกับประเทศกัมพูชาที่ประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนและไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนอินโดนีเซียสำหรับการเป็นประธานอาเซียนในปีหน้าเพื่อร่วมการเสริมสร้างประชาคมอาเซียนให้ก้าวหน้าและก็เข้มแข็งต่อไปค่ะ
จริงๆเมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ได้ไป บรรยายแสดงวิสัยทัศน์ในหลายเวทีนะครับคือการประชุมอาเซียนเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ มันจะมีเมื่อวานก็ไม่เป็นทางการมีการแสดงวิสัยทัศน์อย่างที่ผมว่าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มีเวทีต่างๆมันจะมีชื่อของมัน แล้ววันนี้พรุ่งนี้ นะคุณปูนาท่านผู้ชมก็จะเป็นการประชุมในบริบทต่างๆนะครับอย่างอาเซียนเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่สี่สิบครั้งที่สี่สิบเอ็ด การประชุมสุดยอดอาเซียนกับจีนในครั้งที่ยี่สิบห้า มันจะมีบริบทแบบนี้นะการประชุมสุดยอดอาเซียนกับเกาหลี ครั้งที่ยี่สิบสามการประชุมสุดยอดอาเซียนกับ ยู เอ็น ครั้งที่สิบสอง นี่ก็จะเป็นเวทีเวทีเวทีทุกอย่างมันก็จะมีรับมีการประชุมของมันนะฮะ
ค่ะ
และพรุ่งนี้ก็การประชุมอาเซียนบวกสามครั้งที่ยี่สิบห้าอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปจำ เอาเป็นว่ามันมีหลายเวทีหลายฟอรัม มีหลายการประชุมนะฮะพรุ่งนี้วันเสาร์สิบสอง แล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบสามนายกก็จะเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงเย็นๆนะฮะ
ค่ะ
ก็บรรยากาศก็ดีอย่างที่คุณปูนาเรียนท่านผู้ชมไปนะครับ ก็ไปกอดกับท่านฮุนเซนนะฮะ
ค่ะ
ท่านสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซนนี่คือชื่อเต็มๆของท่านฮุนเซนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานอาเซียน นะแล้วก็ปีหน้าก็จะมอบให้คนอื่น
อืม ก็เป็นของอินโดนีเซีย
ของอินโดนีเซียนี่แหละครับนี่ท่านนายกลุงตู่ก็บอกว่าโอ้
ค่ะ
hello my friend นี่ก็ทักทายกันนะและนักข่าวก็ได้ยินเสียงก็มาเล่าสู่กันฟัง
อืม อืม สำหรับการประชุมครั้งนี้เนี่ย บิ๊กตู่ก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ เอาอาจารย์น้องไปด้วย
ก็มีทีมงานแหละครับมีโฆษกอนุชาบุรพบุรพชัยศรีมีใครต่อใครกันไป
รอบนี้ อืมคุณชวนหลีกภัยก็ไป
ก็เป็นทีมงาน คุณชวนไม่ได้ไปในนามของ รัฐบาลนะก็ไปในนามของรัฐสภา
อืม
เพราะเขามีการประชุมรัฐสภาอาเซียนด้วยอันนี้แหละครับก็
ค่ะ ใช่แล้วก็เมื่อวานเนี่ยทางด้านของคุณชวนก็น่าจะปลื้มไม่น้อยเลย เพราะว่า
ครับ
ได้รับคัดเลือกนะคะ จากรัฐสภาทั้ง สิบ ชาติอาเซียนเนี่ยให้เป็นตัวแทนในการกล่าวกับทางด้านของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนด้วยเมื่อวาน
ท่านชวนนี่ก็ไม่ธรรมดานะนี่แหละจากทนายบ้านนอกสมัยก่อนโน้น
อืม
หลายเวทีท่านชวน นะสปีดเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคุณปูนา
ค่ะ
นี่เอาดรอิสระไปด้วยนี่ซ้ายมือลุงตู่นี่ นี่คือดรเนี่ยก็เก่งภาษา ต่างด้าวแหละนี่คุณชวนก็ คุณชวนสมัยโน้นเนี่ยก็เอาดรสุรินทร์พิศวรรณมาใช้งาน นี่นะ พอสมัยนี้เนี่ยก็เอาคนรุ่นใหม่ๆอย่างดรอิสระ นะซ้ายมือลุงลุงตู่เนี่ยก็มาใช้งานเก่งทั้งเรื่องภาษาทั้งความคิด
ค่ะ
โลกานุวัตรโลกาภิวัตน์ก็ว่ากันไป
อืม
ทีนี้บ้านเราก็จะประชุม
เอเอเปก
เอเปก
ใช่ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบเก้า
ใช่
นะสิบแปด สิบเก้านี่ก็เป็นไฮไลท์ แต่ว่านั่นแหละก็มีการขยับปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อย อย่างงานเลี้ยงนี่คุณปูนาเมื่อก่อน ก็จะเลี้ยงกันวันที่สิบแปดตอนนี้เขาก็เลื่อนมาแล้วเป็นวันที่สิบเจ็ด นะที่หอประชุมกองทัพเรือริมเจ้าพระยา นะครับ เหตุผลเพราะว่าวันที่สิบแปดนั้นนี่ ต้อง เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีจะนำ ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งยี่สิบเอ็ดเขตเศรษฐกิจไปเข้าเฝ้า
อืม
พระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อื
ทีนี้เข้าเฝ้าแล้วมางานเลี้ยงนี่มันจะดึก
มค่ะ ค่ะ
มันจะไม่กลายเป็นดินเนอร์กลายเป็น มื้อเที่ยงคืนไปหรือมื้อสี่ทุ่มไป
ค่ะ
เขาก็เลยขยับมาเป็นวันที่สิบเจ็ด
อืม
นะฮะ ตอนนี้นี่มาแจ้งความมาแล้วจะมากันทุกเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ
คือมาแน่นอนทุกเขตเศรษฐกิจมากันทั้งยี่สิบเอ็ดเขต
อืม
แต่ว่าที่ผู้นำจะมาเองนี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ล่าสุดตัวเลขเมื่อวานคือที่จะมาเองเลยคือสิบหกเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ เดี๋ยวลองดูกราฟิกกันนะคะ
นะ
ว่า สิบหก เศรษฐกิจที่ผู้นำมาเองมีใครบ้าง
อันนี้เป็นข้อมูลจากกระทรวงต่างประเทศเมื่อวานนี้นะครับผมคุยกับเลขานุการรัฐมนตรี ต่างประเทศคุณนันทิวัฒน์สามารถ ก็ ตัวเลขมันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
นี่สิบเอ็ด สิบหกเขตจะมาเองเนี่ยนะวันก่อนเราก็ให้ดูกันไปแล้วนะครับคุณบุญนา
อืม
ให้ดูทั้งยี่สิบเอ็ดผืนธงอะนะ
ค่ะ อืม
อันนี้จะมาเองหมดเลยนะครับออสเตรเลียบรูไนแคนาดาชิลีจีน จีนจีนก็คือสีจิ้นผิงเลยนะฮะ
ค่ะ
ยกเว้นจะเปลี่ยนใจกันนะที่สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้นะ
อินโดนีเซียก็น่าจะเป็นอ่านะคะ มาโกสจูเนียร์
ฟิลิปปินส์
อ๋อ ฟิลิปปินส์อ๋อฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์อันนี้ก็ โจโจวิโดโดนะฮะ
อ่าโจโจวิโดโดขออภัย
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นิวซีแลนด์ปาปัวนิวกินีเปรูฟิลิปปินส์
อืม อ่าเนี่ยฟิลิปปินส์
รัสเซีย รัสเซียเนี่ยต้องขีดเส้นใต้ไว้วิเคราะห์ไว้ตรงนี้เลยนะครับ คือเขายังถือว่ายังเป็นปูตินอยู่ เพราะยังไม่มีคำปฏิเสธหรือชี้แจงอย่างเป็นทางการว่าปูตินจะไม่มา
ค่ะ
แต่ว่าปูตินจะไม่มาเวที จี ยี่สิบ แล้วก็ไม่มาเวทีนี้ด้วยนะเวทีที่พนมเปญเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ว่าเวทีไทยที่เอเปกบ้านเรานี่ยังไม่แน่
อืม
ดังนั้นกระทรวงต่างประเทศก็ต้องเคลมว่า ตอนนี้ถือว่าปูตินมาก่อนการจัดการต้อนรับการเตรียมความพร้อมก็ถือต้องถือว่าผู้นำที่มาจากรัสเซียคือปูตินก่อน
ค่ะ ค่ะ
สิงคโปร์ไอ้ไทยไม่ต้องพูดเวียดนามมา
อืม ค่ะ
นี่สิบหกเขตต่อไป
ต่อไปค่ะเป็น ห้า ประเทศที่ผู้นำไม่ได้มาเอง แต่ว่ามีการส่งผู้แทนมานะคะ ก็จะมีมาเลเซียค่ะ ไต้หวันนะคะ มีเม็กซิโกนะคะ แล้วก็ทางด้านของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ฮ่องกงที่ก็จะเป็นการส่งผู้แทนมาอย่างของสหรัฐเนี่ยก็น่าจะส่งในส่วนของรองประธานาธิบดีมา
ก็กำมลา ลองลองท่านนั้นแหละมาแน่
อ่ากามาลาแฮร์ริสค่ะ
นี่นะ ใช่ใช่กำมลามาก็มามาเป็นตัวเธอแน่นอนไต้หวันนี่ก็จะส่งตัวแทน
อืม
ฮ่องกงก็ตัวแทน เม็กซิโกเขาก็มีปัญหาภายใน พอสมควรเขาก็จะส่งตัวแทนมา
อืม ค่ะ
มาเลเซียนี่กำลังอยู่ระหว่างการเลือกตั้งพอดี
อืม
นะเขายังไม่มีผู้นำคนใหม่ที่ชัดเจนก็เลยต้องส่งตัวแทนมาก่อน
ค่ะ
ทีนี้เป็นแขก วี ไอ พี สามประเทศที่เราเคย พูดมาเป็นรายการแรกๆแล้วว่า
อืม
ต้องสามท่านนี้มาแน่นอนตอนนี้กระทรวงต่างประเทศก็ยืนยันนะครับ
ค่ะ สำหรับ
สามท่านที่ว่าก็คือ
ก็จะมีทางด้านของเอ็มมานูเอล มาครงนะคะ ประธานาธิบดีฝรั่งเศส แล้วก็มีเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีซอัลซาอูดมกุฎราชกุมาร แล้วก็นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย แล้วก็สมเด็จพระอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะ
นี่ท่านก็เป็นประธานอาเซียนก็เลยเชิญมาด้วยนะครับ อันนี้แหละก็จะสร้างสีสันสร้างอะไรมากมายนะครับอย่างกับซาอุเราก็เตรียมไว้ที่จะลงนาม เอ็ม โอ ยู สามฉบับ
อืม
นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคลี่กันว่าสามฉบับนั้นมันมีนัยยะความสำคัญอย่างไร
อื
นะมาคลง
ค่ะ อืม
มาแล้วจะมีบทบาทมีสีสันอะไรยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือประชุมเอเปกนะครับ
อืม ซึ่งแน่นอนว่าผู้นำระดับแบบ วี ไอ พี มาขนาดนี้นะคะ ประเทศไทยเราก็ต้องมีการเตรียมการต้อนรับอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความปลอดภัย
ตอนนี้นี่ ใช่รปภรักษาความปลอดภัยต้องเต็มแม็กเต็มร้อย
ค่ะ
ตอนนี้ในทางตำรวจเขาบอกว่าซักซ้อมกันเนี่ยนะ คือเตรียมความพร้อมนี่ตอนตอนนี้ถือว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
นี่ทั้งการจราจรการรักษาความปลอดภัย หน่วยล่วงหน้ามาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
หน่วยล่วงหน้ามาหมดแล้วนะครับ นะผู้นำของจีนอย่างนี้มานี่ก็ต้องส่งหน่วยล่วงหน้ามา เปรูนวดนี่นั่นเตรียมพรึบหน่วยล่วงหน้ามา นักข่าวที่มาลงทะเบียน register แล้วนี่ นะเมื่อวานนี่ตัวเลขล่าสุด สองพันสองร้อย คนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานใหญ่ ทีนี้บ้านเราเองนี่ฝั่งบ้านเรานี่คนที่มาดูแลรักษาความปลอดภัย เป็นพี่ใหญ่ เป็นประธานเลย
อืม ค่ะ
ก็คือ
บิ๊กป้อม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีดูแลด้านการรักษาความปลอดภัยนี่แหละครับประชุมกัน
อืม ค่ะก็ดำรงตำแหน่งเลยนะคะ ประธานการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการรักษาความปลอดภัยและการจราจรในช่วงที่ไทยเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปกค่ะ ก็ในวันนี้ทางด้านของบิ๊กป้อมเองนะคะ ก็ลงไปดูภาพรวมในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยในช่วงการจัดการประชุมเอเปกค่ะ แล้วก็มีการบอกนะคะว่าได้รับฟังรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็ผู้ที่มีการรายงานให้บิ๊กป้อมได้รับฟังก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ หรือว่าผบตรจากนั้นเนี่ยก็บิ๊กป้อมเองนะคะ ก็มีการไปพูดคุยกับทางด้านของผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวเองก็มีการสอบถามว่าเรื่องของความพร้อมตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านของบิ๊กป้อมก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย ทุกหน่วยมีความพร้อมนะคะ แล้วก็พร้อมทุกอย่างแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะบอกว่าพร้อมในทุกๆอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงพึงพอใจภาพรวมทั้งหมดที่ได้รับฟังการรายงานด้วยนะคะ
ก็ เป็นงานใหญ่จริงๆท่านผู้ชมเราก็นี่แหละอย่างที่ท่านนายกลุงตู่ก็พยายามเรียกร้อง ร้องเรียกนะครับให้เราร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นะเพราะว่า
อืม
เราจะต้องโชว์ต่อชาวโลกแล้วสายตาชาวโลกเที่ยวนี้ บี ซี จี โมเดลที่จะขายต่อเอเปกเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นอย่างไร
อืม
อาหารการกินอาหารที่เสิร์ฟ นี่แหละครับยี่สิบเอ็ดเมนูให้กับผู้นำยี่สิบเอ็ดชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
อาหารเป็นยังไงบ้าง ดูกันทุกอย่างอันไหนคือซอฟต์พาวเวอร์อันไหน
อืม
เป็นการแสดงจุดยืนท่าทีนะครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนล่ะคุณบูนานะ
อืม
มันก็มีสิ่งที่ต้องมองคู่ขนานกันไปนิดหนึ่ง ก็คือนอกเหนือจากการประชุมของผู้นำระดับโลกแล้วเนี่ยนะ บ้านเราก็จะมีภาคประชาชนแหละครับ
ค่ะ
เอ็น จี โอ ทั้ง Greenpeace รวมทั้ง
อืม
ไม่ว่าคุณไผ่ดาวดิน คุณอะไรอ่ะนี่นะ
อืม ก็ก็ต้องเตรียมการรับมือตรงนี้ด้วยเพราะว่า
เขาก็มารวมตัวกันแล้ว
เพราะเมื่อวานเนี่ยก็มีแบบไปลอยคอชูป้ายอยู่ในน้ำใช่ค่ะเป็นภาพลอยคออยู่ในนั้นเป็นกลุ่ม
อืม ลอยคอในน้ำเหรอ
Greenpeace นะคะ
อ๋อ
ที่ก็แบบไปนั่นแหละมีการชูป้ายเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมเอเปกด้วยนะคะซึ่งการเคลื่อนไหวของเขาครั้งนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จับตามองอยู่นะคะโดยก็จะพยายาม รักษาความปลอดภัยผู้นำทุกชาติเนี่ยแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยที่หลายคนก็กังวลกันเอ๊ะว่ามันจะไปซ้ำกับรอบการประชุมที่พัทยาตอนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็
คงคงไม่มี
อืมซึ่งตำรวจเองก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเตรียมการรับมือไว้นะคะโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เนี่ยก็มีการบอกนะคะว่าขณะนี้มาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่การประชุมเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ทำการซักซ้อมคาดว่าเนี่ยจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงวันจริงแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของม็อบต่างๆเนี่ยก็มีการจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ในส่วนของการวางกำลังดูแลเนี่ยก็มีการเรียกกำลังพลตำรวจเนี่ยจากทั่วประเทศเลยนะคะเกือบ สามหมื่น นายเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ยังมีทหารค่ะส่วนที่กำลังร่วมปฏิบัติการอีก สองพัน นายสำหรับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะซึ่งก็จะเป็นสถานที่ในการจัดประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกก็จะใช้กำลังพลเนี่ยประมาณ สามพัน นายดูแลความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกทั้งการจราจรและก็ด้านความมั่นคงแล้วก็มีการซักซ้อมกันนะคะทั้งเส้นทางอะไรต่างๆแล้วก็อย่างที่ภาพคุณผู้ชมได้เห็นไปมีหุ่นยนต์ออกมาแบกกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยนะคะซึ่งก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น หุ่นยนต์ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะหรือว่า อี โอ ดี นะคะก็จะมีการตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยนะคะนอกจากนี้ก็ยัง มีสุนัขตำรวจด้วยนะคะหน่วย เค เก้า เข้าปฏิบัติการร่วมกับหน่วยหุ่นยนต์เคลื่อนย้ายวัตถุนะคะซึ่งถ้าเกิดในกรณีสุนัขตำรวจหน่วย เค เก้า เนี่ยตรวจพบวัตถุระเบิดนะคะหรือว่าสิ่งต้องสงสัยปุ๊บเนี่ยก็จะใช้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะหรือว่า อี โอ ดี นี่แหละทำการเข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะก็จะมีการส่งรถยนต์บังคับขนาดเล็กเนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ก็มีการซุ่มซ้อมทำการทดสอบลองเทสกันอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยที่ทางหลากหลายภาคส่วนก็ร่วมกันนะคะในการที่จะบริหารจัดการเรื่องการประชุมเอเปกในครั้งนี้
มันก็เรื่องของการจราจรอันนี้ก็ขอข้ามไปท่านผู้ชมครับก็ท่านผู้ชมก็ศึกษานิดหนึ่ง
ลองไปเปิดดูนะคะว่าเส้นทางไหนควรงดนะแล้วก็เส้นทางไหนไปได้
คือเขาจะมีเส้นทางที่ว่าเขาจะมี ต้องงดเส้นการเดินการจราจรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ไปดูได้นะฮะดูในของกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ดีการ บังคับการจราจรก็ดีนะครับ ก็จะมีการอธิบายความว่าเส้นไหนงดเส้นไหนควรหลีกเลี่ยงนะครับวันในวันไหนอะไรยังไงซึ่งยังไม่เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
อืม
ก็ส่วนปริมณฑลวันหยุดวันไหนนนทบุรีนี่
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ก็จะมี สาม จังหวัดคือกรุงเทพมหานครสมุทรปราการแล้วก็นนทบุรี วันนั้นแจ้งไปแล้ว อ่า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ถ้าจำไม่นะนะนะน่าจะใช่
อ๋อ โอเคโอเค
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เดี๋ยวสักครู่เอาเพื่อชัวร์ <laughs> เพราะว่าจำได้ว่ามัน สาม วันนะคะ แล้วก็มีแค่ สาม จังหวัดเท่านั้นนะคุณผู้ชม คือ จังหวัดอื่นที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้เนี่ยก็คือยังยังยัง ทำงานอะไรปกตินะคะ เพราะบางคนบอกโอ๊ยประกาศเป็นวันหยุดราชการช่วงเอเปกแล้วก็ไปหยุดกับเขาอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ
อ่ะตามนี้นะครับ
อืม
เอามาอีกสัก ใช้เวลาอีกสัก หกเจ็ด นาทีนะ
อ่ะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะคุณผู้ชม
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด นะครับ
อ่ะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด